สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่อง Ruang Lao Lao Ruang นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องปฐวีธาตุแห่งแม่น้ำโขง หลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ ท่านเคยได้กล่าวกับลูกศิษย์ว่า อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของปฐวีธาตุท่านว่าคุ้มครอง คุ้มภัย กันฟ้ากันฝน ปฐวีธาตุแห่งแม่น้ำโขงนี้เป็นธาตุเย็น อานุภาพแห่งองค์พระเพชรสามารถป้องกันภัยอันเกิดจากรังสีความร้อนที่จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันได้ การบูชาปฐวีธาตุ หลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญสั่งว่าเมื่อได้มาแล้วถ้าจะบูชาติดตัวก็พยายามเลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังให้ปฐวีธาตุได้สัมผัสกับไอของร่างกาย ถ้าจะดึงดูดซึ่งกันและกันปรารถนาสิ่งใดก็ให้ตั้งจิตเอาปฐวีธาตุช่วยได้ถ้าบูชาอยู่กับบ้านให้เอาปฐวีธาตุแช่น้ำสะอาดตั้งไว้บูชาบนที่สูงใส่น้ำอบน้ำหอมผสมลงไปในน้ำเป็นการบูชา ลอยด้วยดอกมะลิหรือดอกไม้หอมอื่นก็ได้ จุดธูปบูชาเจ็ดดอกสวดบทพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วต่อด้วยพระคาถา ทิตะทิรา มันทะโส กะสิลา กะละลาสติโสจะทิโหกะนะตะเนสามจบแล้วตั้งจิตถึงระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณมารดาบิดาคุณครูบาอาจารย์ พระเดชพระคุณของหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญ เหล่าพญานาคผู้รักษาองค์พระธาตุพนมและพระธาตุมหาชัยทั้งที่สถิตอยู่ในลำน้ำโขงปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานเอา ปฐวีธาตุมีคุณวิเศษครอบจักรวาลมีทุกข์ร้อนสิ่งใดก็ให้บอกกล่าวสามารถช่วยเหลือได้จริงการลอยดอกไม้ในน้ำให้ทำเฉพาะวันพระ เมื่อหมดวันพระแล้วให้ช้อนดอกไม้อย่าให้ดอกไม้เน่าเสียคาภาชนะ น้ำหล่อปฐวีธาตุถ้าจะเปลี่ยนให้นำไปประพรมบ้านเรือนหรือสาดขึ้นหลังคาบ้าน เป็นสิริมงคลนักกันภัยนานาชนิดหลวงปู่คำพันธ์โฆสปัญโญท่านได้บอกกล่าวอีกว่าผู้ที่จะอธิษฐานปฐวีธาตุนั้นได้ต้องเป็นผู้เดินวิปัสสนาล้วน จะเป็นผู้ที่มาทางสายวิชาอาคมไม่ได้เลยนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมปฐวีธาตุจึงมีความแตกต่างจากพระเครื่องในกรณีปฐวีธาตุของท่านเจ้าคุณนอท่านให้ไปเก็บหินใต้น้ำที่บางบ่อเท่านั้น ห้ามเก็บจากที่อื่น เนื่องจากที่นั่นได้มีพญานาคราชถวายกายสิทธิ์ให้แก่ท่าน เช่นเดียวกันกับปฐวีธาตุของหลวงปู่คำพันธ์ที่ต้องเป็นหินจากใต้แม่น้ำโขง ณ ตำแหน่งบริเวณที่ท่านได้กำหนดบอกไว้ให้ไปเก็บ เนื่องจากพญานาคราชได้ถวายให้ท่านดุจเดียวกัน หินที่ได้รับการถวายจากพญานาคราชนี้ ถือเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เกิดจากธาตุลม มีกายสิทธิ์เป็นฝ่ายสัมมาทิฏฐิเข้าครอง อีกทั้งได้รับการอธิษฐานจิตจากพระเถระเจ้าที่ทรงคุณวิเศษ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ